สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เหลาร้อยหลาทุกท่านด้วยนะครับค่ำคืนนี้เนี่ยเรียกกันได้ว่าเป็นโหมโรงเลยนะครับ ในศึกชิงแชมป์ฟุตบอลแห่งชาติยุโรปครับ รอบสุดท้ายที่เยอรมนีนะครับ จัดขึ้นที่เมืองหลวง กรุงเบอร์ลินนะครับ โดยเป็นทางด้านของเมืองหลักนะครับ ในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ทางด้านของเยอรมนีครับจัดสรรสนามมาเนี่ยถึงสิบสนามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าสิบสนามจะมีที่ไหนบ้างการเดินทางเป็นยังไงปัจจัย ผลกระทบในแต่ละ กลุ่มนะครับ ที่ต้อง วนเตะกันหลายสนามเลยทีเดียวนะครับ ในการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ต้องมาดูว่าความวุ่นวายจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็สำหรับเดือนที่ผ่านมานะครับ พี พี เอฟ ซี ก็เรียกว่าหน้าบานหวานฉ่ำนะครับ เข้ากันแบบเนื้อเนื้อเน้นๆไปหลายแมตช์นะครับ ทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปสเต็ปเข้าเยอะมากนะครับ เดือนที่ผ่านมาของเรานะครับ เอฟ ซี เหลาร้อยหลานะครับยูโรครั้งนี้เนี่ยติดตามกับเราได้เลยนะครับ ที่ แอส ไซ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับว่าทางด้านของเหลาร้อยหลาจะไปฝั่งไหนนะครับ บอลเต็งบอลสเต็ปเราจัดให้ทุกวันนะครับยูโรครั้งนี้เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับหาเงินเข้าบ้านกันทีเดียวนะครับ มาดูวันนี้กันต่อครับ ทางด้านของเจ้าภาพเยอรมนีครับ ครั้งนี้เป็นการจัดการแข่งขันในครั้งที่สามนะครับของ เยอรมนีหลังจากที่จัดมาแล้วสองครั้งนะครับยูโร ก็ถือว่าน่าสนใจครับแล้วก็ทำผลงานได้ดีด้วยนะครับสำหรับเยอรมนีก็เป็นทีมอีกหนึ่งทีมนะครับเป็นทีมเต็ง ที่จะคว้าแชมป์ใน การแข่งขันครั้งนี้นะครับ วันนี้มาดูสนามกันก่อนนะครับสิบสนามที่ทางด้านของเจ้าภาพจัดมาให้เนี่ยกระจายกันไปทั่วประเทศเลยนะครับ สิบสนามที่กล่าวถึงนะครับวันนี้จะมาเริ่มกันที่ โอลิมปิกสตาดิโอนครับกรุงเบอร์ลินนะครับเมืองหลวงของเยอรมนี ความจุเนี่ยถึง เจ็ดหมื่นสี่พันหกร้อย อ่า เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับก็ถือว่าเยอะที่สุดในการจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้วก็นัดชิงก็จะกลับมาจัดที่นี่อีกหนึ่งนัดนะครับในนัดสุดท้าย ทางด้านของสนามโอลิมปิกเนี่ยก็ถือว่าเป็นรังเหย้าของแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับหญิงชราได้สนามใหญ่นะครับเช่าสนามอยู่แบบนี้แต่ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ลุ้น ยังลุ้นเลื่อนชั้นมาเรื่อยๆอยู่นะครับสนาม นี้นะครับของกรุงเบอร์ลินเนี่ยจะจัดการแข่งขันใน กลุ่ม B นะครับ กลุ่ม B คู่แรกเนี่ยวันที่ สิบห้า นะครับ สเปนเจอกับโครเอเชียนะครับ นัดที่สองจัดที่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นทางด้านของเนเธอร์แลนด์นะครับ เจอกับโปแลนด์นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแมตช์วันที่ ยี่สิบห้า ก็คือทางด้านของฝรั่งเศสนะครับ เจอกับทางด้านของ โปแลนด์นะครับ เพราะฉะนั้นโปแลนด์เนี่ยอยู่สนามนี้สองแมตช์นะครับ ถือว่าได้เปรียบทีเดียวนะครับ แล้วก็จัดอีกทีหนึ่งรอบ สิบหก ทีมนะครับ รอบ quarter final แล้วก็รอบ final นะครับ จัดกันไป หก แมตช์สำหรับสนามนี้นะครับโอลิมปิกสตาดิอองเบอร์ลินนะครับ ไปดูกันต่อที่สนามที่สองครับ โดยนัดนี้นัดแรกที่จะใช้สนามนี้เนี่ยก็คือทางด้านของพิธีเปิดด้วยนะครับ นัดแรกก็คือเป็นทางด้านของเยอรมนีครับ เจอกับสกอตแลนด์ในวันที่ สิบสี่ นัดเปิดสนามของ EURO สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ สนามของบาเยิร์นมิวนิกครับ เป็นอาริอันซารีนาก็ถือว่าความจุเยอะพอสมควรนะครับ ในตามที่แจ้งมาเนี่ยขายตั๋วไปเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ แต่ความจุเนี่ยจุได้ถึง เจ็ดหมื่น คนนะครับ ความสวยงามในกลางคืนมีไฟ แอล อี ดี นะครับ รอบสนามสีแดงสวยงามตระการตาทีเดียวนะครับ สนามนี้จัดการแข่งขัน หก แมตช์เช่นกันนะครับ โดยที่นัดแรกนัดเปิดสนามนะครับ เยอรมนีเจอกับสกอตแลนด์นะครับ นัดที่สองเป็นทางด้านของกลุ่ม E นะครับ ก็เป็นทางด้านของเบลเยียมครับ เจอกับโรมาเนียนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นทางด้านของกลุ่ม C นะครับ มีอังกฤษนะครับ เดนมาร์ก สโลวีเนีย เซอร์เบียนะครับ นัดแรกที่ใช้สนามนี้ของกลุ่ม C ก็คือทางด้านของสโลวีเนียนะครับ เจอกับเซอร์เบีย หลังจากนั้นนะครับ ก็เป็นทางด้านของ เดนมาร์กนะครับ เจอกับเซอร์เบียนะครับ แล้วก็แข่งกันในรอบ สิบหก ทีมอีกหนึ่งนัดนะครับ แล้วก็รอบ semi-final อีกหนึ่งนัดนะครับ ในวันที่ เก้า เดือนกรกฎาคมนะครับ ทางด้านของอาริอันซารีนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหนึ่งสนามนะครับ ที่จุกันได้ถึง เจ็ดหมื่น ทีเดียวนะครับ แต่ขายตั๋วมาปล่อยตั๋วมาเนี่ย หกหมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนะครับ ไปต่อกันที่สนามต่อไปครับ เป็นทางด้านของ สนาม Signal Iduna Park นะครับ ของดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ถือว่าความจุเกิน หกหมื่น อยู่แล้วนะครับ ดอร์ทมุนด์ก็ถือว่านัดล่าสุดก็เรียกกันว่าโอ้โหพลาดท่าแพ้ให้กับ เรอัลมาดริดไปในครึ่งหลังในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ น่าเสียดายกันทีเดียวก็ต้องยินดีกับเรอัลมาดริดด้วยนะครับ คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ทางด้านของสนามนี้นะครับ เวสต์ฟาเลนสตาดิอองนะครับหรือทางด้านของ บี วี วี สตาดิอองนะครับของดอร์ทมุนด์เป็นรังเหย้าของดอร์ทมุนด์นะครับความจุก็ หกหมื่นหกพัน คนครับ สนามนี้ใช้กับกลุ่ม B นะครับโดยที่นัดที่จะแข่งเนี่ย ก็คือทางด้านของ เริ่มกันที่นัดแรกวันที่สิบห้านะครับ เป็นอิตาลีนะครับเจอกับแอลเบเนียนะครับหลังจากนั้นก็เป็น จากกลุ่ม F ครับโปรตุเกสนะครับเป็นสนามหลักของโปรตุเกสโปรตุเกสในเตะสองแมตช์นะครับเตะกับเช็กวันที่สิบแปดนะครับหนึ่งแมตช์แล้วก็เตะกับทางด้านของจอร์เจียนะครับอีกหนึ่งแมตช์โปรตุเกสก็ถือว่าได้เปรียบนะครับในสนามแห่งนี้นะครับเตะสองแมตช์ทีเดียวแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มที่มาเตะครับก็คือกลุ่ม D นะครับ เป็นทางด้านของ ออสเตรียนะครับเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับ ในสนามนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับแล้วก็จัดรอบสิบหกทีมอีกหนึ่งแมตช์รอบเซมิไฟนอลอีกหนึ่งแมตช์นะครับสำหรับสนามของดอร์ทมุนด์นะครับไปต่อกันอีกหนึ่งสนามครับย้ายกันไปที่สตุตการ์ดกันบ้างครับเป็น Mercedes-Benz Arena นะครับ สนามสวยงามอีกหนึ่งสนามนะครับ ที่สตุตการ์ดก็ถือว่าได้รับโอกาสนะครับที่ได้ร่วมจัดนะครับเป็นอีกหนึ่งสนามที่สวยงามแล้วก็สตุตการ์ดก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่น่าหลงไหลทีเดียวนะครับ ความจุเนี่ยแจ้งมาเป็น ห้าหมื่นสี่พันสองร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับความจุเต็มอัตราแต่ทางด้านของการขายตั๋วนะครับ เจ้าภาพเนี่ยปล่อยตั๋วมาที่ ห้าหมื่นสี่พัน คนนะครับก็ถือว่าเกือบเต็มความจุนะครับ สนามนี้ใช้จัดการแข่งขันห้าแมตช์นะครับเป็นทางด้านของกลุ่ม C ในนัดแรกวันที่สิบหกนะครับระหว่างทางด้านของสโลวีเนียกับเดนมาร์กนะครับหลังจากนั้นเจ้าภาพครับเยอรมนีมาใช้สนามวันที่สิบเก้าครับเจอกับทางด้านของฮังการีนะครับ แล้วก็ทางด้านของสกอตแลนด์เจอกับฮังการีอีกทีวันที่ยี่สิบสามนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบหกครับ กลุ่ม E ก็จะขยับมาเตะกันที่นี่นะครับโดยที่ทางด้านของยูเครนนะครับเจอกับโรมาเนียนะครับในสนามแห่งนี้นะครับแล้วก็รอบ quarter final ครับ ก็ถือว่าต้องเดินทางกันพอสมควรครับ เจ้าภาพเนี่ยยอมเสียสละเลยนะครับเดินทางไปทุกสนามนะครับ เกือบทุกสนามเลยทีเดียวนะครับ ขยับกันไปต่ออีกหนึ่งสนามครับเป็นทางด้านของอารีนาอัฟชาเก้ครับสนามใหญ่พอสมควรนะครับที่เกลเซนกีเซนนะครับสนามแห่งนี้ก็ถือว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนานเช่นกันนะครับ ความจุก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับการปล่อยตั๋วของ เจ้าภาพเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น คนนะครับลดจำนวนลงไปถึง สี่พัน คนนะครับเพื่อลดความหนาแน่นนะครับทางด้านของชาเก้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับเคยเป็นทีมใหญ่มาก่อนนะครับ ช่วงหลังก็ค่อนข้างที่จะโรยลาไปสนามนี้ใช้จัดการแข่งขันไปสี่แมตช์นะครับกลุ่ม C นะครับโดยที่กลุ่ม C เนี่ยที่จะมาเตะเนี่ยก็คือทางด้านของอังกฤษครับเจอกับเซอร์เบียนะครับหนึ่งแมตช์อังกฤษเดินทางเยอะเหมือนกันนะครับ หลายสนามทีเดียว แล้วก็ทางด้านของกลุ่ม B ครับสเปนต้องเจอกับอิตาลีนะครับโอ้โหสนามนี้มันแน่นอนครับอังกฤษสเปนอิตาลีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคู่เนี่ยก็คือทางด้านของ เช็กนะครับเจอกับจอร์เจียนะครับแล้วก็จัดอีกทีก็รอบสิบหกทีมนะครับ ทางด้านของสนามของชาเก้นะครับความจุปล่อยตั๋วเนี่ย ห้าหมื่น นะครับความจุจริงอ่ะ ห้าหมื่นสี่พัน เลยสนามต่อไปครับเป็นทางด้านของ ดุสแบงค์พาร์คของแฟรงก์เฟิร์ตนะครับจุที่แจ้งมาเนี่ยถ้าเต็มอัตราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับแฟรงก์เฟิร์ตก็อยู่โซนตะวันออกนะครับ ของเยอรมนีนะครับ ก็ถือว่าเดินทางไกลพอสมควรนะครับใครเตะสนามนี้นะครับ สนามนี้ที่ลงแข่งขันใช้แข่งขันห้าแมตช์นะครับกลุ่ม E นะครับคู่แรกเตะกันวันที่สิบเจ็ดกลุ่ม E ก็มีทางด้านของยูเครนนะครับเจอกับสโลวีเนียในนัดเปิดสนามเลยนะครับวันที่สิบเจ็ดของกลุ่มนี้นะครับ วันที่ยี่สิบครับใช้ทางด้านของกลุ่ม C ครับอังกฤษนะครับเจอกับเดนมาร์กนะครับแฟนบอลอังกฤษเดินทางกันวุ่นแน่นอนนะครับแล้วก็กลุ่ม A นะครับเจ้าภาพครับ ต้องเจอกับสวิตเซอร์แลนด์นะครับในวันที่ยี่สิบสามแล้วก็กลุ่ม E นะครับ ก็เป็นทางด้านของสโลวีเนียอ่าสโลวาเกียนะครับเจอกับทางด้านของเบลเยียมนะครับในกลุ่ม E วันที่ยี่สิบหกแล้วก็จัดอีกทีก็คือรอบสิบหกทีมนะครับ ในการจัดการแข่งขันปล่อยตั๋วมาให้ สี่หมื่นหกพัน นะครับก็ถือว่าได้เยอะกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าเต็มสนามเนี่ยก็ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับไปดูสนามต่อไปกันนะครับเป็นทางด้านของ Volksparkstadion ของฮัมบูร์กนะครับในเมืองฮัมบวร์กขึ้นไปไปทางด้านของตะวันตกสุดเลยนะครับของเยอรมนีนะครับขึ้นไปทางเหนือเลยนะครับ Volksparkstadion ของฮัมบูร์กนะครับปล่อยตั๋วมา ห้าหมื่น ที่นั่งนะครับ ในความจุเต็มอัตราศึกของสนามเนี่ยได้เยอะนะครับถึง ห้าหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ที่นั่งนะครับเป็นสนามที่สวยงามนะครับอยู่บนเขา แล้วก็ถือได้ว่ามีหลังคาล้อมรอบนะครับบริเวณรอบๆก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับสนามนี้นะครับใช้จัดการแข่งขันห้าแมตช์ครับโดยที่นัดแรกเนี่ยเป็นทางด้านของกลุ่ม D นะครับวันที่สิบหกคู่แรกที่เตะกันในกลุ่มนี้ก็คือเนเธอร์แลนด์กับฝรั่งเศสเลยนะครับมันแน่นอนนะครับวันที่สิบหกคู่สองเตะกันวันที่สิบเก้านะครับเป็นทางด้านของโครเอเชียนะครับเจอกับอัลเบเนียนะครับในกลุ่มนี้นะครับ ในกลุ่ม B นะครับแล้วก็กลุ่ม F ครับสองแมตช์นะครับ เป็นทางด้านของเช็กนะครับเจอกับตุรกีครับหลังจากนั้นก็เป็นทางด้านของตุรกีเจอกับโปรตุเกสนะครับในสนาม วอลส์ปาร์คสตาดิอองฮัมบูร์กแล้วก็อีกรอบหนึ่งก็คือรอบ quarter final เลยนะครับ สำหรับสนามนี้ใช้จัด ห้าแมตช์นะครับก็ถือว่าความจุเกิน ห้าหมื่น เกือบทุกสนามนะครับแล้วก็มีประวัติศาสตร์สวยงามมากมายครับในทางด้านของฮัมบวร์กนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับไปกันต่ออีกหนึ่งสนามครับเป็นทางด้านของ Merkur Spiel Arena ครับที่ดุสเซลดอร์ฟนะครับใครชอบช้อปปิ้งก็ต้องไปสนามแห่งนี้เลยนะครับขยับกันไปฝั่งตะวันออกกันสักนิดนึงนะครับดุสเซลดอร์ฟ ก็ถือว่าเป็นสนามฟุตบอลที่อยู่ในห้างนะครับสนุกสนานกันแน่นอนครับช้อปปิ้งกันสนั่นแน่นอนครับสำหรับทางด้านของแฟนบอลนะครับความจุ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย อ่า ห้าหมื่นหนึ่งพัน ครับกับสามสิบเอ็ดคนนะครับการปล่อยตั๋วของเขานะครับปล่อยมาที่ สี่หมื่น ที่นั่งนะครับ โดยที่สนามแห่งนี้จะจัด ห้าแมตช์เช่นกันนะครับนัดแรกวันที่สิบเจ็ดนะครับก็คือกลุ่ม D ครับเป็นของทางด้านของโปแลนด์นะครับจะเจอกับออสเตรียนะครับแล้วก็ทางด้านของกลุ่ม E ครับเป็นทางด้านสโลวาเกียนะครับเจอกับโรมาเนียนะครับ แล้วก็กลุ่ม B ครับเป็นทางด้านของแอลเบเนียนะครับเจอกับทางด้านของสเปนสเปนก็เดินทางเยอะพอสมควรนะครับอีกทีนึงก็รอบสิบหกทีมแล้วก็รอบ quarter final นะครับสำหรับดุสเซลดอร์ฟอารีนานะครับปล่อยมา สี่หมื่น ที่นั่งนะครับอาจจะมีเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับเผื่อเกินมาบ้างนะครับ ไปต่อกันอีก หนึ่งสนามครับเป็นทางด้านของ Green Energy Stadion ของโคโลนนะครับ ขยับกันไปใกล้ๆนะครับไม่ไกลกันมากนะครับดูสดอฟลงมานิดหน่อยก็จะเป็นทางด้านของโคโลนนะครับสำหรับทางด้านของโคโลนนะครับความจุสนามเนี่ยก็ถือว่าได้ไม่ถึง ห้าหมื่น ที่นั่งนะครับแต่สนามสวยงามนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มีความจุเต็มอัตราเนี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ที่นั่งนะครับเมืองนี้ไม่ใช่เมืองน้ำหอมนะครับเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งครับเป็นเมืองท่าของเยอรมนีนะครับที่สวยงามทีเดียวนะครับการปล่อยตั๋วมาเนี่ยปล่อยตั๋วมา สี่หมื่นเจ็ดพัน ที่นั่งนะครับโดยที่ทางด้านของ สนามแห่งนี้เคยจัดยูโรป้ารอบ final ปี สองพันยี่สิบ มาแล้วนะครับแล้วก็รวมถึง จัดเมเจอร์หลักๆเนี่ยหลายครั้งนะครับ กลุ่มที่จะมาเตะนะครับก็เป็นกลุ่ม A นะครับในสองแมตช์แรกเนี่ยก็เป็นกลุ่ม A ครับระหว่างทางด้านของฮังการีเจอกับสวิตเซอร์แลนด์วันที่สิบห้านะครับวันที่สิบเก้าเนี่ยก็เป็นทางด้านของสกอตแลนด์ครับเจอกับสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ก็ถือว่าได้เปรียบนะครับอยู่ที่เดิมนะครับไม่ขยับไปไหนสองแมตช์เลยในรอบแบ่งกลุ่มนะครับแล้วก็อีกสองกลุ่มที่มาจอยด้วยก็คือกลุ่ม E นะครับ กลุ่ม E ยูเครนนะครับเจอกับทางด้านของเบลเยียมนะครับในวันที่ยี่สิบสองแล้วก็กลุ่ม C นะครับ วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นแมตช์ใหญ่ครับ สโลวีเนียเจอกับอังกฤษเลยนะครับ น่าสนใจทีเดียวครับกลุ่ม C นัดสุดท้ายมาเตะกันที่นี่นะครับแล้วก็จัดอีกทีหนึ่งก็รอบสิบหกทีมนะครับสำหรับโคโลนสเตเดียมใน ครั้งนี้นะครับ ไปต่อกันอีก หนึ่งสนามครับสนามสุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของ Red Bull Arena ครับของไลป์ซิกนะครับข้ามกันไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ขยับกันเข้าไปใกล้เมืองหลวงเลยนะครับไลป์ซิกนะครับ Red Bull Arena นะครับก็ความจุ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คนนะครับ การปล่อยตั๋วมาเนี่ยก็ถือว่าปล่อยมาเยอะพอสมควรนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นสนามเล็กที่สุดนะครับปล่อยมา สี่หมื่นสองพัน เกือบเต็มอัตราของสนามเลยทีเดียวนะครับโดยที่สนามแห่งนี้ครับจัดแค่สี่แมตช์นะครับใช้จัดการแข่งขันของกลุ่ม F นะครับนัดหนึ่งนัดนะครับกลุ่ม S หนึ่งนัดก็คือจอร์เจียครับเจอกับตุรกีครับกลุ่ม D หนึ่งนัดนะครับก็คือทางด้านของฝรั่งเศสนะครับเจอออสเตรียแล้วก็กลุ่ม B หนึ่งนัดครับเป็นทางด้านของ โครเอเชียเจอกับอิตาลีนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแมตช์ก็คือรอบสิบหกทีมนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจทีเดียวนะครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้สิบสนามกันเลยทีเดียวนะครับปัจจัยนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับติดตามกับเราได้เหลาร้อยหลานะครับจะมาดูกันว่าการเดินทางของแต่ละทีมนะครับหลังจากแข่งเสร็จเนี่ยสามวันสองวันสามวันที่ต้องเดินทางเดินทางกันเท่าไหร่กี่กิโลเมตรนะครับจากสนามหนึ่งไปสนามหนึ่งนะครับโดยทางด้านของเจ้าภาพเนี่ยเดินทางแทบทุกสนามเลยนะครับ แล้วก็โอ้โหเรียกกันว่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันเยอะแยะมากมายนะครับ เยอรมนีก็เป็นเมืองเทคโนโลยีอยู่แล้วนะครับการเดินทางก็สะดวกสบายครับมีออโต้บานนะครับวิ่งได้กันเต็มที่เลยนะครับ ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองร้อยนะครับโอ้โหเรียกกันว่ามันทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของออโต้บานของ เยอรมนีนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสิบสนามที่กล่าวไปนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ในคอมเมนต์นะครับทักทายกันมาได้ที่เหลาร้อยหลาก็ได้นะครับสำหรับทางด้านของทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป วี ไอ พี ของเหลาร้อยหลาก็สามารถมารับได้เหมือนเดิมนะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มี วิเคราะห์ให้นะครับจะเน้นไปทางด้านของ EURO สองพันยี่สิบสี่ มากกว่านะครับพรุ่งนี้เนี่ยมาพบกับทีม ในกลุ่มต่างๆนะครับของการแข่งขันในครั้งนี้นะครับทีมเต็งทีมไหนนะครับอัตราการจ่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมาติดตามกับเราได้นะครับ ทีมไหนเป็นทีมเต็งนะครับในกลุ่มนั้นใครจะเป็นที่หนึ่งใครจะเป็นที่สองนะครับเราจะมาวิเคราะห์ให้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์เช่นเคยครับสวัสดีครับ